ความสนพระทัยศึกษาพืชพันธุ์ไม้อย่างลึกซึ้งของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแต่ทรงพระเยาว์ประการหนึ่งคือการได้เสด็จไปทอดพระเนตรสภาพภูมิประเทศทั่วทุกภูมิภาคและต่างประเทศ เมื่อมีการค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกนักพฤกษศาสตร์จึงขอพระราชทานอัญเชิญพระนามตั้งชื่อพันไม้เพื่อเทิดพระเกียรติเช่นสิรินธรวัลลีพันไม้เถาพืชถิ่นเดียวของไทยขึ้นตามป่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จำปีสิรินธรพืชถิ่นเดียวหายากขึ้นในป่าพรุน้ำจืดมีน้ำไหลผ่านพบครั้งแรกที่ซับจำปาอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย